เบิ่งเอาพี่น้องดิเต็มๆเลย
อ๋อมันเป็น
<laughs>
อ๋อเขาบอกใส่กระเป๋า
บ่ใส่บ่ใส่ครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดครับพี่น้องสิพาไปเก็บหมากเกาลัดครับไปสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นวันหยุดยาวนะครับของทางเกาหลีอ่าเป็นวันซูซอกของเขาเจ้านะครับพี่น้องวันหยุดยาวอืมมื้อนี้สิพาพี่พี่น้องขึ้นภูเขาครับผมขึ้นเขาไปหาเก็บหมากเกาลัดเกาลัดเกาหลีพี่น้องสิเป็นจั่งหน้าตานี่สิหน่วยใหญ่บ่สิพาขึ้นเขาครับขี่รถไปขี่รถมอไซค์นะไปนำทางโอ้หนทางบ้านเขาเจ้าก็ดีเด้อครับชมวิวไปนำสองข้างทางวันหยุดครับผมวันหยุดยาวจะนอนกินนอนนี่ก็เมื่อยครับผมบ่ได้เฮ็ดงานออกขึ้นเขาครับผมหาเก็บหมากเกาลัดไปเบิ่งนะครับเด้อติดตามเบิ่งครับผมว่าสิได้หลายบ่ครับไปเลยนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งดูฮึบ
คือจั่งคนมาเอาแล้วเหรอ
โอ้นี่เก็บมาแน่นี่หน่อยหน่อยเทิงๆมีบ่เนี่ยนี่ครับต้นเกาลัดแต่ว่ามันคือบ่ค่อยมีว่ะ
คือคนมาเก็บเอาแล้วแหม
นี่ป่าครับให้เขาเจ้ามาเอาแล้วนี่ ไม่คนมาหาครับพี่น้อง เลยบ่มี เอาพับด้วยพี่น้องเนี่ย เห็นป่ะต้นพับกำลังสุก มันฝาดเดี๋ยวเก็บเอาเอา
บ่ไม่ขาดดอก
ซุ่มนี่ซุ่มพันฝาด นี่ในหนึ่ง เจ้าเกียงมือครับ ต้องใส่ถุงมือนี่ครับ นี่ พาขี่รถไปเรื่อยๆ
ไปหมดไปวัดไม่ได้
นี่ไปที่ มาฮอดในป่าแล้วพี่น้อง อืม
ไปหนักเลย ไปกันพ่อห้องนะคะ
อือนี่พี่น้อง โอ้ ผมไม่ได้ถุงมือมาลำบาก เดี๋ยว หืม นี่ครับพี่น้อง เกาลัด ข้างในไงครับผม นี่ นี่ แกะเอาจังซี่นะครับโอ้ น้ำ น้ำปักครับผม นี่โอ้ นี่ครับ ตัวนี้บ๊อบปะไดครับ เข้าป่าครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ รอหาบักเกาลัด ขึ้นภูครับ โอ้
ใหญ่ๆน่ะ
อืม อืม
อือฮึ
เป็นป่า นี่ก็ หลุมศพ หลุมฝังศพพระเจ้าแล้วครับ อีสาน ที่เทิงเขานี่เต็มหมดเด้
นี่เด้นี่เด้ มันเปลือกมันหล่นลง อากาศมัน
เหลือต้นหน่อย พายางกันไป เรื่อยๆครับโอ้เกือบบ่ได้ใส่เกือบมาระวังน้ำด้วยนี่ เนี่ย ขอต้อนรับนี่ด้วยครับ เจ้าที่เจ้าทางโอ้ระวังน้ำด้วยนี่ ครับนี่ต้นหน่อยมันนี่ ฮึบ บ่ค่อยเห็นหน่วยอะ ปีนี้ ยัง ขอผ่านนี่เด้อเจ้าที่เจ้าทาง พี่น้อง ตรวจหมดอยู่ ไป เฮามาทางเฮา เพิ่นก็อยู่ส่วนเพิ่น โอ้ยนี่เป็นเห็ดอัน ก่อบ้านเฮาบ่นี่ นี่เนาะ ขาแดงๆม่วงๆแต่บ่กล้ากินหรอกวะ เมีย โอ้
เข้าไปยังไกลถึง
ขึ้นมาสูงอยู่เด้อ
เราเก็บต้นนี้มันทางหน้าเพราะว่ามีคนมาเอาดอก เพิ่นบ่ว่าดอก นี่มาอยู่ไกลเด้อซั่น
นี่นี่ไปจุดนี้ไป ถ้าบ่มีเขาก็ ถอยลงตัว นี่ดิ เออ เออเออโอ้โหพี่น้อง ตัวไหนมันคือเน่าวะแม่นบ่นี่ แม่งบ่นี่ บ่แม่งดอก นี่ นี่อยู่ดินี่
เอาเอา
ก็ต้องใช้แนวแกเอา
เอาไว้
สองสามมื้อกันขึ้นมาทำความสะอาด หลุม ฝังศพญาติเฒ่าแก่ครับ ก็เลยหูมองว่าหม้องนี้มันมีครับนี่นี่ โอ้ขึ้นมาพี่ เอ้ย ตัวนี้ล้วน เม็ดล้นนะครับ พี่ เอาตัวนี้ก็พอแล้วมั้งนี่เฮาน่ะ เบิ่งครับพี่น้อง โดนน้ำดินนี่ อืมพุ่น
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ผมสิเก็บ ได้บานพี่น้องโอ้พี่ นี่ครับ อืม กล่องอาจจะสั้นๆเด้อพี่น้องบ่บ่มีเห็น ไม้กันสั่นโอ้น้ำ น้ำก้อยวะนี่ไหม
อืม อืม
อึดเออโอ้ พี่น้อง โอ้ ตัวเดียวพอเลยครับ นี่กระจายกัน เดี๋ยวนี้ เป็นไงนี่ ป๊าดในไหมเป็นบ้านเฮานี่ ก็สิมีหน่วยใหญ่สิตัวบด อันนี้มันใหญ่โพดครับหน่วยใหญ่ดี ในใหญ่ดี นั่น เออนี่ครับต้องหาแนวมาแงะเอาเด้ อีกหน่วยหนึ่งสิเต็มเต็มเลยครับนี่หน่วยนี้จะเต็มเต็มเลยนี่
อืม
ผมขึ้นมานั่นมันบ่ทันได้มีครับมันบ่ทันได้โลน นี่นั่น แต่ว่ามื้อนี้มันโลนเต็มเลยครับ นี่ แกนี่นี่เบิ่งนี่ นั่น ครับเอาไปคั่วนะครับเอาไปคั่วแล้วเอาไปนึ่งได้ครับ ไปคั่วใส่ๆโอ้ยครับอยู่นานเฮากับมัน แพงอยู่เดะ ตามที่เคยซื้อกินอยู่บ้านเฮานะครับ รสชาตินี่จะออกมันๆครับ พี่น้องซุ่ม ซุ่ม แต่ว่าซุ่มนี่ซุ่มอยู่ในตระกูลแบบคือยังในแบบมีนะ ออกรสชาติคล้ายๆกันครับ อาด เดี๋ยว เบิ่งครับพี่น้องพี่เต็มๆเลย นี่ บ้านเฮาอาจ จะ บ่ค่อยได้ เห็นครับผม แบบนี้ แต่ที่ต้นมันเต็มครับนี่ก็แม่นต้น ขึ้นข้างในขึ้นไปอีกสูงๆอีกครับ นั่นผมขึ้นไปวู้นล่ะสูงๆล่ะไปทำความสะอาด หลุมฝังศพญาติเฒ่าแก่ครับ โอ้ถุงมือบางครับพี่น้อง เออ มาไม่นี่มา มันเป็นสั่น นี่ครับมันทางในนี่ ที่ข้างในยังอีกหลายเลยครับผมตอนนี้หมุนเข้าไปซื้อ น้ำหลายครับคือจังน้ำกล้วยบ้านเฮานี่แหละ เออ ปาด
โอ้ยอืม
นั่นละ เออโอ้แงะแล้วตัวนี้ คือมันมันโลน ตรงนี้นะครับนี่แตกออกจากหน่วย บักหลายหนึ่ง ใช่ละ ใส่รองเท้าแตะมาครับมันในยางบ่สะดวกปานใด จังหวะบ่กล้าหมุนเข้าไปเออโอ้ ปึ้งนี่ เบิ่งพี่น้อง เก็บข้าวเดียว นี่ ให้เรื่องไทย เอ้ยน้อง เอ๊ะจะไปกลัวกันป่ะ เออ อืมนี่ครับ เอา แกะแล้วบ่นี่
ว่าสิไปปอกยังไง
นี่ นี่น้องนี่ท่านแกะด้วยนี่
โอ้อืม
พี่น้องมีต้น เทิงยังอีกหลายเด้อครับ มึงพูดน่ะ กำลังแตกกำลังนั่นครับผม
มึงดิ
อ่า นั่งกี่ยัง โอ้ขัวอย่าให้มือครับนี่ โอ้ ทางในก็มีครับ แล้วต้นเดียวก็ เอาละ อืม ครับ อยู่ทั้งผู้ดิพี่น้อง ทั้งผู้ทั้งทั้งเขาเลยล่ะนี่ ถึงไปทางคุณก็เป็นผู้เป็น ผู้สูงเติบนะครับ เป็นห้องทางคุณจะเป็นห้อง ห้องทางห้องน้ำลงมา ทางคุณสิเห็นห้อยหมูปลาลงมาครับ เออ หนองน้อยหมูปลา ไก่ปลาก็มีครับ เอาละครับบัดนี้ สิลงละ เก็บข้าวเดียวเด้อพี่น้องได้บักหลายหนึ่ง ครับพี่น้อง เก็บข้าวเดียว ลงไปแล้วครับ อากาศดีครับ เบิ่ง มีแดดอยู่แต่ว่าก็ เย็นๆเล็กน้อยครับผม ไปครับผมไปเบิ่งผลงานกันอยู่ ที่ห้องครับผม ว่าสิได้หลายส่ำใดมาคราวเดียวครับพี่น้อง เอาก็เจ้า มากับ บิ๊กไบค์ครับผมคู่ใจ <laughs> ไปครับผมไปผลงานกัน ครับพี่น้อง มาฮอดห้องละ โอ้ฮ้อนห้องก็ได้ มาเบิ่งนะครับ ไปข้าวเดียว เฮ้ย <laughs> เฮ้ยพี่น้อง เออ บ้านเฮาก็เป็นเงินบ่แม่นน้อยๆบาทครับ เฮ้ย เป็นหน่วยใดแม่งๆวะ พอได้อยู่ ปาด มันมีอะไรจะว่ามันแตกไหมครับ นี่นี่ นี่ซุ่ม ไปเก็บมานั่น ซุ่มหนึ่ง อันนี้เก็บมาสดๆร้อนๆครับผม เออ เถอะเถอะเถอะ เห็ดมันมันครับผม นี่ เกาลัดเกาหลีครับผม เนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องมาหอดของแล้ว คลิป พาไปเก็บเกาลัดอยู่เทิงภู ครับผม นี่พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ ไปคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ว่าสิเฮ็ดอิหยังอยู่ในต่างแดน หนุ่มอิสานครับ บ้านๆอยู่ในต่างแดนใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพาขึ้นไปเก็บมะเกาลัด อยู่เทิงภูพี่น้อง หลายครับ ไปพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ